ผมแนะนำช่างให้ได้ไหมครับ
ใช่
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เรียนนิเทศด้วยกัน ชื่อคุณบอย คุณซิริโยสดเขาเป็นคนแบบออกแบบพวกอะไรใช่ครับ
เหรอเออได้ได้ได้
แต่เสียอย่างเดียวนะ
คือ
มันแพงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะไปสำรวจ สวนนะครับ สวนของทอมมี่ดีเจทอมมี่ ซึ่ง พอเราเริ่มแก่ตัวมาเราก็ต้องหาเขาเรียกว่าที่อยู่ที่เป็นแบบตอบโจทย์สวนที่มีความสงบมีบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้เราจะไปสำรวจกัน ซึ่งอีกกี่ปีจะสร้างนะครับ คุณทอมมี่ครับ
ปีหน้าครับปีหน้าเริ่มลงแมคโครขุดบ่อแล้ว แล้วก็ปลูกพืชเบื้องต้นเพื่อปรับหน้าดินก่อน
ก็คืออยู่ข้างบ้านกันนะครับ ก็ไปซื้อบ้านอยู่ข้างทอมมี่นะครับ พอถึงเวลามันจะหนีผมอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> ผมก็ต้องขยับตัวเหมือนกัน
เออ
ขยับตัวหนี
จะไปซื้อที่ข้างๆผมต่ออีกไหม <laughs> ซื้อจะไปซื้อที่ข้างๆบ้านผมที่ผมต่ออีกไหม
อะไรนะ ตอนนี้ผมได้หมดครับ เพราะว่าข้างบ้านถ้าจะไม่อยู่ก็ขาย
เออ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะขายเหมือนกันนะครับแต่ติดป้ายมานานแล้ว <laughs> คือมีแปลนมีเปิลให้ดูเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจพื้นที่นะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับวันนี้
ตอนนี้มันยังเป็นทุ่งนาอยู่
เป็นทุ่งนาอยู่
ยังไม่ได้ทำอะไรเราไปดู
ก็เป็นขั้นตอนเริ่มต้นลงมือทำโดยที่ไม่ได้ฝันพูดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเข้ามาดูเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวไปสำรวจพื้นที่กันนะครับ ที่บ้านนาแองใช่ไหม
น่าจะปากดงนะ
ข้างหลังจะเป็นน้องเบสนะครับ น้องเบสสายสวยนะครับ ถ้าหน้าสดนางจะไม่ออกกล้องนะครับ ก็เห็นแป๊บๆแค่นั้นก็พอ
ฝั่งซ้ายมือนี่เป็นบ่อใหญ่นะ บ่อนานละมีมานานละ
เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับพาชมหน่อยครับ
ถัดจากนี่ก็คือตรงนี้ นี่ทุ่งใหญ่นี่ทุ่งนานี่
อันนี้
ยาวไปจนสุดเลย
คือจากตรงไหน
จากเสาไฟฟ้าเสานี้
จากเสาไฟฟ้าเสานี้
จากคันนานู่นนะครับเห็นไหม
อ๋อ
คันนาเสาไฟฟ้าเสานี้มาถึงตรงนี้แหละ
มาถึงตรงนี้
ใช่แล้วก็ตรงไปจนสุดตรงถึง
ไปเลย
นู่นเลย
โอ้ เอาใหญ่อยู่นะครับ
ใหญ่แต่ว่าผมจะทำโซนข้างหลังโซนข้างหน้าไม่โซนหน้าโซนติดถนนไม่ใช่เป็นโซนข้างหลัง
ส่วนข้างหลังแล้ววางแผนว่าบ้านจะอยู่ตรงไหนบ้าน
2 ไร่ บ้านจะอยู่ประมาณเนี่ยคันนาคันที่สองเห็นไหม
อ๋อตรงนี้
บ้านจะอยู่ตรงถัดไปก็จะเป็นบ่อ
น่าอยู่นะ น่าอยู่น่าอยู่
ที่เห็นนกไหม เห็นนกไหม
นั่นไงขาวๆตรงนั้นไง
ใช่ใช่ก็เปิดออกอันนี้เปิดสองฝั่งอยู่เปิดสอง
เยี่ยมมากเลยนะครับบรรยากาศด้านหลังนี่สุดยอดมากๆนะครับมาดูพื้นที่ไว้ก่อนก็เดี๋ยวถ้าคุณทอมมี่สร้างเสร็จนี่เราก็จะต้องมีพื้นที่ในการปาร์ตี้กันนะครับ
มีแน่นอน
มีแน่นอนนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะจำบรรยากาศได้ไหมตอนที่ไปบ้านแม่พี่แล้วก็
จำได้จำได้
จับปลาสดๆมาย่างกินอ่ะ
ประมาณนั้นเลย
นั่นแหละชอบ feel นั้นแหละก็เลยคิดว่าเราต้องเลี้ยงปลาแล้วก็เอามาย่างกิน
แล้วมีพื้นที่ให้เพื่อนๆนอนไหมฮะ
เดี๋ยวทำบ้านรับรองให้
อ๋อทำบ้านรับรองแบบหลังเล็กๆอะไร
ใช่ใช่ใช่ทรง A-frame อ่ะ
<laughs> อะไรนะ
ทรง A-frame อ่ะ
ส่งเอเฟมผมแนะนำช่างให้ได้ไหมครับ
ใช่
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เรียนนิเทศด้วยกัน ชื่อคุณบอย คุณซิริโยเขาเป็นคนแบบออกแบบพวกอะไรใช่ครับ
เหรอ ได้ได้ได้
แต่เสียอย่างเดียวนะ
คือ
มันแพงนะครับ <laughs> เราทำเองดีกว่าโอ้ยมาตี้เอา
อ้าว ที่ไม่ดูแล้วเหรอลูก
มาตี้เอากล้องส่องทางไกลมาด้วย
นี่ไง
ผมถามเลยครับคุณทำไมต้องมีกล้องส่องทางไกลมาด้วยเอาให้
อ๋อ มาสำรวจธรรมชาติก็ต้องมีกล้องโอ้นั่นไง
อันนี้เป็นจริงเป็นจังเลยนะครับ
เฮ้ยเห็นนกนะ
เป็นจริงเป็นจังเป็นจริงเป็นจังในการส่องนกด้วยนะครับ
อ๋ออย่ามองส่องดูดิ
นะ
นกตัวนั้นน่ะ
นี่มันคือรอยเท้าหมา
นกตัวไหน
นั่นไงขาวๆน่ะ
ป๊าป๊ามาดูกับที่เร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
รอยเท้าหมา
ตรงนี้เหรอ
เออใช่เห็นแต่หัว
ป๊า
คือมันต้องปรับ
ไม่ต้องปรับแล้วชัดแล้วไหม
ให้ เหรอ
ชัดหรือยังเห็นหรือยังนกหายไปแล้วน่ะ
กูเห็นแต่คลองเนี่ยสงสัยกูต้องขึ้นไปอีกเออเจอแล้ว feel มันเหมือนแบบ ไอ้ sniper ครับอ๋อนกขาวตัวนี้
เออแล้วก็นกตัวนี้ไงไปหาตัวไหนล่ะตะกี้
ผมไปดูตัวดำอ๋อตัวนี้อันนี้คือนกอะไรอ่ะโหสวยมาก
นกกระสานกอะไรไม่รู้
อ่ะได้
ผมว่ากว้างใช้ได้เลยนะเนี่ย
กว้างดิโอ้เอาแค่ตรงนี้แค่ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็กว้างแล้วถ้ายิ่งไปตรงนู้นยิ่งก็คือ2บล็อกนี่เหรอ2บล็อกนี้ถือว่าใหญ่นะครับถ้าสร้างให้มันแบบดูดีๆอ่ะ
ยาวไป คือมันมาจากอะไรนะ
ป๊าเห็นน้องที่เกาะสายไฟไหม
โคกหนองนาโมเดลใช่ไหมแต่ว่า
นั่นไง
อืม
เราก็เอาโมเดลมาใช้เฉยๆแต่ว่าไม่ได้ทำเหมือนเขาทั้งหมดหรอก
อืม
เราเอาโมเดลระบบเกษตรผสมผสานมาใช้
ครับ
ปรับให้กับไลฟ์สไตล์เราเป็นบล็อกเกอร์สายท่องเที่ยวเราอยากจะทำที่ของเราอ่ะไม่ใช่แค่บ้านสวนอ่ะแต่ว่าให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวได้ด้วย
อืม
แบบนั้นอ่ะเพราะว่าเราไปเห็นคนอื่นทำแล้วไงของเขาทำท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่เราทำเกษตรด้วยเอามารวมกัน
แต่ละพื้นที่ตรงนี้ของใครครับ
ก็ของชาวบ้านเขาอยู่ปกติแหละแต่คือหน้าฤดูการทำนาก็จะเขียว
อืม
หญ้า
เออ
ทุ่งนาเขียวสวย
ผมสามารถซื้อที่ตรงนี้ต่อจากญาติคุณได้ไหมครับผมจะได้ย้ายมาใกล้ๆกัน <laughs> สร้างดีเดียว
เออได้
<laughs>
ที่มา
เออนะ แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
โอ้ผมนึกว่ามาแบบนาน
ไม่ได้นานแต่ว่าจะพาไปจะไปอาตี้ครับไปไหนลูกดูอะไร
บ้านยายทวดอยู่ตรงไหนครับ
บ้านเองไง
บ้านนายแองไกลจากตรงนี้ไหม เลยไปตรงนี้เหรอขับเข้าไปในนี้
พี่มาขึ้นรถเร็ว
ผมเคยมาใช่ไหมครับ
เคยมา
ผมเคยมา2 ที
ใช่
ผมจำได้แต่ผมไม่เข้าผมไม่จำไม่ได้ว่าเข้าทางนี้
มันเข้าได้สองทางอันนี้ผมพามาดูที่ พื้นที่ในการทำเกษตรเฉยๆทำสวน
อ๋อ <laughs> เด็กท่าทางเด็กอยากเล่นนะครับคุณลองแกล้งเด็กแบบขับหนีหน่อยได้ไหมฮะ สวัสดีครับนาค
น้อย
<laughs> มาเยี่ยมนานะครับ บ้าน ทอมมี่ โอเคครับ หลังจากที่เราไปดูพื้นที่นะครับ ในการสร้างอะไรวะต้อมเขาเรียกโมเดลอะไรโมเดลเขาเรียกโมเดลอะไร ที่เราไปดูนะครับโคกหนองนาโมเดลเราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ซึ่งไปรวดเร็วมาก ผมก็นึกว่าจะไปกันแบบนานนะครับ <laughs> โอ้
ไปออกกำลังกายกันต่อดีกว่า
อ่ะโอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับผม
มานี่
ฝาก channel หม่องได๋กับสายสวยด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be.